ขนาดผู้ชายสำคัญต่อการมีเซ็กส์หรือไม่
ถ้าเจอแบบใหญ่ๆก็โอเค เจอแบบเล็กๆก็คงจะแบบ fail หน่อยๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับผมพบกับพวกเราหัวเห็ด Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีหัวข้อจะมาถามสาวๆกันอีกแล้ว อยากจะถามว่าขนาดสำคัญต่อการมีเซ็กส์มากแค่ไหนทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะ ชื่อเฟสค่ะ
ขนาดสำคัญต่อการมีเซ็กส์หรือเปล่า
ไม่อะค่ะ
ถ้าสมมุติว่าใหญ่นี่กลัวเจ็บป่ะ
ไม่ก็สู้ไง <laughs>
สู้เหรอเฮ้ยแล้วขนาดนี้มีผลต่อการเสร็จป่ะ
เออไม่มีค่ะสำหรับหนูนะ คนอื่นไม่รู้
ไม่มีเหรอ
ใช่
จะเล็กจะใหญ่
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย เป็นกี่ครั้งต่อวันในครั้งหนึ่ง
สามพอแล้วสามพอแล้วชอบผู้ชายแบบไหน
สเปค
ชอบผู้ชายอบอุ่นค่ะ
สมมุติว่าไม่หล่อแต่ใหญ่แต่หน้าตาดีแต่เล็กเนี่ยจะชอบแบบไหน
แบบไหนเหรอ หน้าตาดีแล้วกัน มีอะไรกันก็มองหน้ากันปะ
อ๋อ
<laughs>
ชอบให้ผู้ชายขึ้นให้หรือว่าชอบขึ้นให้ผู้ชาย
ขึ้นเอง
ขึ้นเองเหรอ
ใช่ ก็เสร็จไง เขาก็เสร็จด้วย
นี่
นี่ก็เสร็จด้วย
อ๋อแล้วปกตินี่เราเป็นคนสะกิดเขาหรือให้เขาสะกิดเรา
เขาสะกิด
เขาสะกิดเหรอ
ใช่ อันนี้แบบว่าต้องเมาอ่ะ ถ้าเมานี่ก็ได้อยู่
แอลกอฮอล์นี่มีผลต่อการมีอะไรหรือเปล่า
มีค่ะ
รู้จักแซนด์วิชป่ะ
หาแซนด์วิชรู้จัก
แล้วถ้าสมมุติว่าแฟนเราขอแซนด์วิชเนี่ยจะยอมหรือเปล่า
ไม่ยอม ยอมได้ไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะสำหรับคนอื่นไม่รู้แต่นี่ไม่ได้ คนเดียวก็พอแล้ว
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
ขนาดผู้ชายสำคัญต่อการมีเซ็กส์หรือไม่
ก็มีนะ ถ้าเจอแบบใหญ่ๆก็โอเค เจอแบบเล็กๆก็คงจะแบบ fail หน่อยๆ
ระหว่างลีลากับขนาดเนี่ยจะเลือกอะไร
อ๋อลีลาค่ะลีลาดีกว่าลีลาต้องมาก่อนลีลาดีกว่าลีลาต้องมา
ลีลาอย่างเดียวเลย ลีลาอย่างเดียว
Okay.
ก่อน
มีเซ็กสูงสุดกี่ครั้ง
สามครั้ง
สะกิดแฟนหรือให้แฟนสะกิดเรา
แล้วแต่สลับกันไป ถ้าเราหงีเราก็สะกิดเขา
แล้วแต่ ท่าไหนเนี่ยเป็นท่าที่เราชอบที่สุด
ท่าไหนเหรอท่าหมามั้งมันโอเคกว่ามันดีที่สุดในทุกท่าแล้วตั้งแต่ลองมาท่าหมาคือ the best
ถ้าหมาคือ the best ที่สุด
ไม่รู้เหมือนกันก็คือชอบจุกดีมันจุก
ผู้ชายหน้าตาดีแต่เล็กกับผู้ชายหน้าตาไม่ดีแต่ใหญ่
เลือกยากเขาเปลี่ยนคำถามค่ะ
ขอเปลี่ยนคำถามเหรอ ถ้าเกิดสมมติว่าต้องเลือกจริงๆ
ก็คงเลือกหน้าตาดีแหละ
เคยใช้อุปกรณ์หรือเปล่า
ไม่เคย
มือก็ไม่เคยเหรอ
มือตัวเองไม่เคยมือคนอื่นมือผู้ชายอะเคย
เขาชอบให้แฟนทำให้ ว้าวชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อเจลค่ะ
เจลหล่อลื่นหรือเปล่า
มีแต่คนพูดแบบนี้
ขนาดสำคัญต่อการมีเซ็กมากไหม
ไม่มันแบบว่ามันก็ไม่สำคัญแต่ถ้ามันเล็กไปมันก็ไม่ดีไง
อ้าวสรุปว่าสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ย
มันก็สำคัญอยู่นิดนึง
นิดนึงเหรอ
นิดนึง
ปกตินี่ชอบแบบไหนระหว่างใหญ่กับเล็กอะ
ก็ต้องชอบใหญ่ใหญ่อยู่แล้วปะ
ใหญ่เท่าไหนใหญ่เท่าไหนอยากรู้
เท่าไหนหรอมาตรฐานป่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบเล็กๆเล็กๆไป
อ๋อเล็กๆไป49นี่ตัดตัวเลือกไปได้เลย ใคร49ไม่ต้องทักไปหาเขานะจบตั้งแต่ตอน49แล้วว่าถ้าเล็ก แล้วเราจะใช้ท่าไหนในการเสร็จ
พอดีเป็นคนชอบขึ้นเองมากกว่าค่ะ
ชอบเองเหรอถ้าสมมุติว่าผู้ชายหน้าตาดีแต่เล็กกับผู้ชายหน้าตาไม่ดีแต่ใหญ่จะเลือกอะไร
หน้าตาไม่ดีดีกว่า
แล้วมีเซ็กเนี่ยใน1วันเนี่ยมีเซ็กสูงสุดกี่ครั้ง
เคยที่ผ่านมาเหรอ2 ครั้งค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบนโลกนี้มันไม่มีผู้ชายอยู่บนโลกเลยจะใช้อะไรในการช่วยตัวเอง
ระหว่างนิ้วกับแตงกวา
นิ้วดีกว่าป่ะพี่แตงกวาไม่ไหวอะ
ท่าไหนจะเป็นท่าที่เราชอบมากที่สุด
ท่าหมาแล้วกัน
ท่าหมาทำไมชอบท่าหมาสุด
ก็มันถึงดีพี่
ถึงยังไงอะ
เออมันจุกดี
ระหว่างชายหน้าตาไม่ดีแต่ลีลาเด็ดผู้ชายหน้าตาดีแต่ลีลาแม่งไม่ได้เรื่องยาวเลย
ก็ต้องเอาแบบแรกปะถ้าเราไปเจอผู้ชายแบบนอนนิ่งๆแล้วก็ไม่โอเคอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อไบร์ทค่ะ
ชื่อไบร์ทเหรอ
ใช่ค่ะ
bicycle หรือเปล่าเนี่ย
มีขี่ได้เหมือนกันนะคะ
เฮ้ยแฟนยังไงครับ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้โสดมาก
เหงาเปล่าเหงาเปล่า
มากที่สุด
เอาโอเคเข้าคำถามกันดีกว่า ขนาดของผู้ชายสำคัญต่อการมีเซ็กหรือเปล่าครับ
เอาจริงๆก็มีส่วนนิดนึงนะคะ ถ้าเล็กก็ต้องขยันหน่อยนะคะ ต้องท่าเยอะนิดนึง
แล้วถ้าสมมุติว่าใหญ่อะ
ใหญ่มันก็ได้เปรียบอยู่แล้วไง แต่ใหญ่ๆเกินนะ กลัวจุก
ถ้าเล็กเนี่ย เราจะใช้ท่าอะไรในการสำเร็จ
น่าจะขึ้นเองดีกว่าค่ะ เราจะรู้จุดว่าแบบว่า
ท่าเป็นไง
ท่าไหนเราจะแบบว่าตรงไหนเราจะโดนอะไรอย่างงี้
อ๋อตรงไหนจะเดินแสดงว่าอยู่บ้านนี่ชอบขึ้นเองใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
มีเซ็กครั้งหนึ่งนี่เสร็จกี่รอบ
สองรอบไป เพราะว่างานมันดีจริง คือแบบว่าต่อเลยอะเสร็จปุ๊บต่อเลย เสร็จปุ๊บต่อเลยอย่างนี้เลย
อ๋อเสร็จปุ๊บมีเซ็กสูงสุดนี่กี่ครั้ง
เช้ากลางวันเย็นหลังอาหารค่ะสามเวลา
3 มื้อเลยเหรอ
ใช่วันหนึ่งสามเวลาเลย
กินเรียบเลยนะ
กินเรียบไม่พอกินเงียบด้วยนะคะแอบแซบ
เอา ถ้าพูดถึงกินเงียบนี่ก็ต้องเป็น one night stand เลย
ก็มีบ้างค่ะสนุก
ล่าสุดนี่วันไหน
อุบไว้ก่อนได้ปะ
ไปก่อนนะ
อุบไว้ก่อนได้ปะ
จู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 
จุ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 
เคยใช้อุปกรณ์ไหม
ก็เพิ่งสั่งมาค่ะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้ก่อนแล้วจะมาบอก อะไรก็ไม่รู้แท่งยาวๆอะค่ะ
ดูนะ
มีแบบว่าควงได้ด้วยนะ
ดูนะ
มีแบบว่าควงได้ด้วยนะ
เคยใช้ร่วมระหว่างการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ เพราะว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็ต้องให้เขาลงไปทำดีกว่าเนาะ
แต่เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ช่วงนี้ชอบผู้ชายหุ่นหมีค่ะ
ใช่ปะ
หุ่นดี
อ๋อก่อนหุ่นดี
หุ่นดีมาก
เคยเอาดอปะ
ทุกที่นะคะ ไม่ได้ทุกที่ขนาดนั้น แต่ก็แบบว่าบนรถระเบียง ห้องน้ำแต่ห้องน้ำผับนะ บ๊ายบายค่ะ
เก็บ
สวัสดีค่ะของขวัญค่ะ
แฟนยังครับเนี่ย
ยังไม่มีค่ะ
ไม่โสดเหรอ
โสดแต่ว่ามีคนคุยประมาณ
1 ถึง 100
<laughs> เยอะเยอะนิดนึง
คำถามนะครับขนาดเนี่ยผลสำคัญต่อการมีเซ็กหรือเปล่า
เราว่ารู้สึกว่าขนาดมันไม่สำคัญอยู่ที่ลีลามากกว่าค่ะใช่ลีลาสำคัญกว่าเคยเจอมาแบบใหญ่มากแต่แบบแย่เวอร์
ว่า ถ้าใหญ่ ขนาดเนี่ยมีผลต่อการเสร็จไหม
ไม่มีค่ะ
แล้ว
เล็กก็เสร็จมาแล้ว
สมมุติว่าถ้าเล็กเนี่ยเราจะใช้ท่าอะไรในการสำเร็จความใคร่
ขึ้นเราขึ้นเอง
เลยเหรอ
เรา control เองดีกว่า
แล้วไม่มีท่าอื่นอ่ะนอกจากขึ้นอ่ะ
ท่าหมาค่ะ ชอบแบบจุกๆชอบอะไรรุนแรง
มีเซ็กครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยนานหรือเปล่า
ครึ่งชั่วโมงค่ะไหวไหวก็ไหว ต้องถึกนะบอกก่อนเป็นแฟนเรา
หมดเรื่องมีเซ็กสูงสุดเนี่ยกี่ครั้งครับ
ที่เคยมากสุดเลยใช่ไหมคะ5 ครั้งค่ะ
5 ครั้ง
ต่อวัน
บ้าไปแล้ว เยอะมากนะ
รับรองว่าจุใจแน่นอนค่ะ
มีเคยใช้อุปกรณ์ในการช่วยไหม
เคยค่ะ
แล้วปกตินี่เราเป็นคนขึ้นให้เขาหรือเขาขึ้นให้เรา
ส่วนใหญ่เราเป็นคนขึ้นเองค่ะ
เราเป็นคนขึ้นเอง
ชอบเป็นผู้นำมากกว่าเป็น
เอาแล้วแอลกอฮอล์นี่มีผลต่อการมีเซ็กไหม
มีค่ะ
มีอ่ะเยอะป่ะ
ใช่ แอลกอฮอล์มันพุ่งพล่าน
พอเอาแอลกอฮอล์เข้าปากนี่เลือดร้อนเลย
<laughs> แล้วร้อนแล้วร้อนอยากแก้ผ้ามันร้อน
โอเคเดี๋ยว
ชื่อชะเอมนะคะ
มีแฟนยังครับชะเอม
ยังไม่มีเลยค่ะ โสดมานานมาก
ขนาดของผู้ชายเนี่ยสำคัญต่อการมีเซ็กหรือเปล่า
เอาจริง ๆ มันก็ไม่สำคัญนะคะ มันอยู่ที่ลีลามากกว่าอะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติว่าเล็กแต่ว่าลีลาดี perfect มากเลย
อย่างนั้นน่ะ
แต่ใหญ่แต่ว่าลีลามันไม่ได้เรื่องเลือกอะไร
เอาเล็กๆดีกว่าค่ะ
เล็กๆดีกว่านะเล็กสุดนี่เคยเท่าไหร่
เล็กๆหรอ52ก็ได้52นี่เล็กไหม
ถ้าสองมันมาตรฐานคุณ มีเซ็กครั้งหนึ่งเนี่ยจะเสร็จกี่รอบสุดเลยที่เคยเสร็จ
ไม่ได้นับอะค่ะ ก็ต่อเรื่อยๆ
ต่อเรื่อยๆ แล้วมีเซ็กวันหนึ่งเนี่ยกี่รอบต่อวัน
ก็หลังอาหารแต่กินบ่อยหน่อยนะแต่กินบ่อยหน่อยนะ
เคยใช้อุปกรณ์หรือเปล่า
อย่างเช่นแตงกวาอย่างนี้นับปะ
แต่ก็นับได้อะนับได้
<laughs> นับได้เหมือนกัน
ก็แสดงว่าถ้าพูดถึงแตงกวานี่ต้องเคยช่วยตัวเองแน่ ท่าเนี่ยมันมีผลต่อการเสร็จของเราไหม
มีผลมากๆเลยนะ
มีผลเหรอ
ถ้ามันแบบเฉยๆโอ้โห ถ้ามาแบบท่าเดียวมันก็ไม่ได้ปะ
แล้วชอบท่าไหนมากที่สุด
หันหลังก้มลงต่ำๆ
สมมติว่าระหว่างผู้ชายหน้าตาดีแต่เล็กกับผู้ชายหน้าตาไม่ดีแต่ใหญ่
ปกติไม่คบคนที่หน้าตาอยู่แล้ว
เป็นไงกันบ้างคำตอบครับผม บางคนเนี่ยก็ชอบว่าขนาดอะสำคัญใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอะขนาดไม่เท่าไหร่นะผู้ชายของเราต้องลีลาเด็ดด้วย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะไปถ่ายร้านไหนเป็นยังไงและสาวๆสวยแค่ไหน ติดตามเพจหัวเห็ดของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์พวกเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
Crack it.